ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นาซาได้ส่งแคปซูลเวลาขึ้นสู่อวกาศ ด้วยหวังว่าจะติดต่อกับสิ่งมีชีวิตอื่น โดยบรรจุตัวอย่างชีวิตและวัฒนธรรมของพวกเราไป
เพื่อเสรีภาพของเราและคุณ
มีเจตจำนงเพื่อเป็นข้อความแห่งสันติ แต่โดยไม่คาดคิดมันถูกแปลความในทางที่ผิด มีเอเลี่ยนบางพวก ได้ส่งสิ่งจริงๆจากวิดีโอเกม มาโจมตีพวกเรา แพ็กแมนเป็นตัวร้ายเหรอ
แห่กันมาแล้ว
ด็อกกี้คอง
ไก่แค่ถังธรรมดามันจะเจ็บสักแค่ไหนเชียว
เร็วๆนี้ ถึงเวลาเปิดเกม
จะล้มแพ็กแมนก็ต้องใช้พวกผีเข้าช่วย
ต้องการพวกผีเหรอ นี่คือเหล่าผีของพวกคุณ
เจ๋งโคตร
หรือจะจบเกม มีแค่พวกเราเท่านั้นที่ทำได้ ผมล้อเล่น พวกเราจะตายกันหมด เออ ผมแค่โทษที
ฉันขอแนะนำให้รู้จักศาสตราจารย์อิวาตานิ ผู้สร้างแพ็กแมน
แพ็กแมนไม่ใช่ผู้ร้าย
เดี๋ยวก็ได้เห็น
ศาสตราจารย์ที่ว่าตอนนี้คุณจะทำอะไร ผมจะลองคุยกับเขา เขาเป็นลูกรักของผม หวัดดี ลูกรักของพ่อ เจ้าโตขึ้นเยอะเลยนะ
ซาบซึ้งกินใจสุดๆอะ
พ่อรู้ เจ้าเป็นเด็กดี
ใครก็ได้กำจัดพวกงี่เง่านี้ไปที